ค่ะ คราวนี้เราลองไปดูอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่เป็นส่วนเพิ่มเติมไว้ให้กับคุณครูนะคะ ไว้ใช้ต่อยอดกับนักเรียนได้นะคะ ไปที่ปุ่ม Home เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ไปคลิกที่วิดีโอนะคะ เสร็จแล้วก็ไปคลิกที่โมดูลหนึ่งนะคะ Our World ค่ะ
Upstream B one plus. Module one. Our World. Describing people.
Hello there, my name's Jez Murray, and today I'm looking for two actors to be in a new movie. Let's take a look at my movie files and see who we've got. This is Joanne. She's in her twenties. She's got an oval face, short brown hair, and a small nose. Her eyes are green. This is Matt. He's twenty-seven. He's got a square face, curly fair hair, and a small mouth.
ค่ะ คุณครูจะเห็นว่าอันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับเนื้อหาหลักที่นำเสนอในแต่ละโมดูล ซึ่งอันนี้ก็คือโมดูลหนึ่งหรือ Unit หนึ่งนะคะ ซึ่งจะเกี่ยวกับการอธิบายลักษณะภายนอกของบุคคลหรือ describing people นะคะ เพื่อให้นักเรียนได้รับประสบการณ์จริง แล้วก็เข้าใจเนื้อหาได้ดีมากขึ้นค่ะ